เกษตรกรไทยเราเลี้ยงอยู่ เลี้ยงก็ลำบากพออยู่แล้วไหนจะค่านู่นค่านี่
อืม
เยอะแยะไปหมดแล้วก็ ลำพังเขาไม่ไม่คิดอยากจะเลี้ยงแล้วแต่ว่าคือเขาขายไม่ได้เขาจะเก็บขี้มันไว้เป็นปุ๋ยดีกว่าตอนนี้ถ้าขายแล้วได้ราคาแบบตัวละพันสองพันอะไรเงี้ย
ครับ
เขาอุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งนานคือความเหนื่อยของเขาเขาบอกว่าเก็บขี้ไว้ทำปุ๋ยดีกว่าก็ให้แบบรัฐบาลเขาไปเอาวัว ไปเอาวัวนอกเข้ามาในราคาถูกซะ
อืม
บอกปล่อยให้วัวไทยก็ถูกตามไปด้วยซะ
อืม
ไม่ต้องสงสารหรอกปล่อยให้มันตายอยู่อย่างนี้แหละไอ้
ครับผม อืม
ตอนนี้ถ้าว่า เราขอราคาแค่ตัวละหมื่นน่ะ
ครับ
ยัง เขาร้องจากก่อนเลยที่วัวมันผอมเพราะอะไรเพราะว่าเกษตรกรไม่มีเงินที่จะไปซื้อเพราะว่าเกษตรกรบ้านๆเราไม่มีเงินที่ไปซื้อหัวอาหารซื้อนู่นซื้อนี่มาเลี้ยงมันเพราะว่าไม่รู้จะลงทุนอะไรเยอะแยะเอาแค่ฟางยังจะไม่มีให้กินแล้วตอนนี้
อืม สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้อยู่กับฝูงวัวของคนบ้านรามนะครับ
พื้นเพเป็นคนที่นี่แหละ
ครับ
เกิดที่หมู่สอง
เกิดที่หมู่สองก่อนที่จะมาเลี้ยงวัวเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรครับ
ก่อสร้างครับ
ก่อสร้าง
<laughs> ตอนนี้ตกงานเลยมา <laughs> มาเลี้ยงวัวอยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรเลี้ยงวัวนี่แหละแก้เหงา
ครับ
ตอนนี้ก็กลับไปทำก่อสร้างแล้วไปบำเพ็ญประโยชน์ช่วยทำบุญ
อืมช่วยทำบุญด้วย
<laughs> ถือว่าเป็นการทำบุญในตัว
นี่ เป็นคนที่อัธยาศัยดีมาก เอฟ ซี ว่าพูดเก่งมากเลยครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผม
แต่ช่วงนี้แดดมันร้อนหญ้าก็ตายหมดอะวัวเนี่ยมันจะรีบกลับบ้านแล้วเพราะว่าตอนนี้มันหิวน้ำมันไม่ค่อยมีอะไรจะกิน
ครับ อืม ครับ
มันต้องรีบกลับบ้านไปกินน้ำแล้ว
รับจ้างเลี้ยงวัวด้วย
รับจ้างเลี้ยงครับรับจ้างแค่วันละเมา
ครับผม วัน <laughs> โอเค ค่าแรงถูกๆเลย
ค่าแรงถูกๆไม่คิดเยอะเพราะเราเป็นคนรักวัวอยู่แล้ว
ครับผม อืม นี่สุดยอดจริงครับผม
โอเค
กิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้างครับ
ตอนเช้าก็ปล่อยวัวตัดหญ้า
ครับ
แล้วก็ ตอนสายๆก็ไปทำบ้านให้ ไอ้คนยากไร้
โอ้งานรับตัวนั่นเนี่ย
แล้วประมาณสี่โมงก็กลับมาไล่วัวเข้าคอก
ครับผม
แล้วกลับไปบดหญ้า
อืม
แค่นี้เองครับ
ตอนนี้อุปสรรคในการเลี้ยงวัวคืออะไรครับ
คือไม่มีหญ้าให้วัวกินนะครับ
ไม่มีหญ้าให้วัวกิน
เพราะฝนมันไม่ตกสักทีหญ้าตายหมดแล้วด้านมีคนไปเผาหญ้าเผาฟางอีก
อ๋อ
ทีนี้วัวไม่รู้จะกินอะไรแล้วครับมัน
ครับผม
มันจะกินฝุ่นก็กินไม่ได้เด้อ
อืม
<laughs> ลำบากตรงนี้แหละครับ
ฝั่งนู้นก็ลุงพระนะครับผม
ให้ลุง
นอ
นี่
พระนะให้ลุงพระคุยมั่ง
นอ
นี่ลุงพระครับลุงพระ
นะลุงพระคุยมั่ง
อะไร
นี่
ลำบากอยู่ครับถ้าไม่มีฟางให้มันกินมันก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้วครับดูที่กันมันแห้งหมดแล้วครับ
ครับผม
มันกินก็กินแต่หญ้ามันก็เดินไปมันก็กรอบหมดแล้วนะ
ปีนี้ฝนไม่ตกเลยเนาะ
ไม่ตกเลยครับแต่ปีที่แล้วปีก่อนๆมันก็ มันก็ครั้งสองครั้งแล้วน่ะมันพอจะได้มีหญ้ามันขึ้นมาให้มันได้เล็มมั่งเขาขายไปแล้วสองตัว
ครับ ขายไปแล้วสองตัว
<laughs>
ถูกอย่างแรง
ก็
<laughs>
ตัวละหกพันห้า
ตัวโลพันห้านานยัง
นานแล้วนาน
อ๋อขายนานแล้ว
เกือบ เกือบปีแล้วมั้ง
ครับผม
นี่ไอ้ที่ปล่อย เมื่อประมาณสองสามเดือนนี้แหละ
อืม
ไอ้ตัวแม่นั้นได้อันนี้ได้หมื่นหมื่นสี่พัน
หมื่นสี่พัน
แปดร้อย
แปดร้อยด้วย
เขาก็ต่อสองร้อย
<laughs> ครับ
จะได้แค่นี้แหละ
ครับผม
ถ้าสมัยก่อนมันก็
โอ้เป็นหลักสองสามหมื่น
สองสามหมื่นสี่หมื่นเลยครับ
ครับ
วัวมันอ้วนอ่ะ
อืม
อันนี้แม่ แม่แหละตัวแม่แหละ
อันนี้วัวกำลังเดินกลับบ้านแล้วนะครับ
กลับแล้วครับนี่มัน
นี่ครับผม
จะกลับแล้วครับนี่
กลับไปเป็นฝูงเลยนะครับ
จะกินแล้ว
มีอะไรมันจะไปแล้วเนี่ย
ครับผม พอเวลามันเดินมันเดินเร็วมากเลยเนาะ
ครับเดี๋ยวจะไปอยู่สามแยกนู่นแหละแยกก็สี่แยกเนี่ยไปตรงนี้แหละ
ไปตอนนี้เลยไหม ไป
ไปไปไปนี่แหละครับ
ไปเดี๋ยวผมตามไปดูครับ อันนี้มารออีกจุดหนึ่งนะครับ วัวกำลังทยอยกันเข้ามานะครับผม เดินมาเป็นขบวนเลยนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมไกลๆนะครับ
วัวกับควายนะครับ
ทั้งวัวทั้งควายนะครับผม อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่นั่งอยู่ประจำนะครับผมเกือบร้อยตัวได้นะครับผม เนาะ
ครับนี่มันเท่าเกือบเกือบครึ่งแล้วนะ
ครับผม
พี่เป็ด คืออยากได้วัว
สมัยก่อนใช่ไหม
แล้วเออเขาจะแต่ก่อนเขาให้เลี้ยงวัวถ้าได้ลูกสองตัวเราจะได้ตัวหนึ่ง
ครับ
ด้วยความอยากได้ ก็เลยมาเลี้ยงวัวให้เขา
อืม
พอวัวมันออกลูกมาไม่ได้สักตัว
ครับผม
<laughs> ก็เลยหนีไปเข้าไปทำงานกรุงเทพจนได้ทำงานก่อสร้างนี่แหละก็เลยได้มีวิชาติดตัวไปอยู่ก่อสร้างตั้งหลายปีจนได้กลับมา
ครับ
มาเลี้ยงวัวอยู่ที่นี่เพราะว่า
อืม
เราอายุจะเยอะแล้ว
ครับ
เพราะว่า กลัวจะไม่ได้กินสูงอายุก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้านซะก่อน
<laughs>
<laughs> งั้นมาอยู่ไปอยู่กรุงเทพก็มันมีแต่เรื่องมีแต่ราว มาอยู่บ้านดีกว่า
ครับผม อืม
สบายใจด้วยอยู่กับพี่กับน้องอย่างนี่ก็เป็นเหมือนอาแหละ
ครับ
เรื่องไม่ดีมึงเด้อ มัน <laughs> ไม่รู้ จะยังไงมันพูดไม่ได้อ่ะคือนึงไม่ค่อยเพราะว่าก็รู้ๆอยู่เนาะ
อืม อืม ครับ
ชีวิตสมัยเด็กๆอ่ะบางทีแบบไปตามเพื่อนมั่งอะไรมั่งถึงเราไม่อยากทำเราก็โดนมั่งอะไรประมาณนั้นแหละ
ครับผม
เป็นลูกหลงไปงั้นแหละจริงๆแล้วอ่ะ อยู่ถ้าเกิดว่าถ้าคิดได้ถ้าย้อนเวลาได้ให้อยู่แบบนี้ดีกว่าคือเลี้ยงวัวไปไม่ต้องซีเรียสมาก
ครับ
มีคืออยู่บ้านๆแบบบ้านนอกกินแบบบ้านนอกมันก็ไม่ได้อดอยากอะไรมันก็สบายดี
ครับ
แต่ถ้าไปอยู่ไกลๆบ้านต้องปากกัดตีนถีบไหนจะค่าเช่าบ้านนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดทีนี้
อืม
เวลาเงินมันไม่พอทีนี้ไม่รู้จะไปหาใคร
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในบ้านอย่างน้อยก็มีข้าวกิน
ครับ
ก็ยังสบายดีเนาะคือจริงๆอ่ะอยากให้มันขึ้นสักหน่อยแต่ว่าอย่าเอาวัวนอกเข้ามาเยอะเลยเพราะว่า ให้เขามารับซื้อวัวไทยเราเนี่ยวัวบ้านๆเรานี่แหละเนื้อดีด้วยแล้วก็ ถ้าถ้าถ้าเอาของเขามาในราคาถูกก็เท่ากับกดราคาให้วัวไทยของเราที่เกษตรกรไทยเราเลี้ยงอยู่ เลี้ยงก็ลำบากพออยู่แล้วไหนจะค่านู่นค่านี่
อืม
เยอะแยะไปหมดแล้วก็ ลำพังเขาไม่ไม่คิดอยากจะเลี้ยงแล้วแต่ว่าคือเขาขายไม่ได้เขาจะเก็บขี้มันไว้เป็นปุ๋ยดีกว่าตอนนี้ถ้าขายแล้วได้ราคา ตัวละพันสองพันอย่างเงี้ย
ครับ
เขาอุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งนานแทนที่จะได้ราคาเป็นหมื่นกลับไม่ได้ราคาเป็นหมื่นทีนี้แบบคือความเหนื่อยของเขาเขาบอกว่าเก็บขี้ไว้ทำปุ๋ยดีกว่าทำอยู่ในคอกดีกว่า
อืม <laughs> ครับ
ถ้าไม่ได้ราคาจริงๆก็จะไม่ขายมัน ก็ให้แบบรัฐบาลเขาไปเอาวัว ไปเอาวัวนอกเข้ามาในราคาถูกซะ
อืม
บอกปล่อยให้วัวไทยก็ถูกตามไปด้วยซะ
อืม
ไม่ต้องสงสารหรอกปล่อยให้มันตายอยู่อย่างนี้แหละไอ้คนเลี้ยงวัวประเทศไทยเราเนี่ย
ครับผม อืม ครับ
ไม่ต้องเอาราคาอะไรมาหรอก
อ่า
หวังจะได้ราคาสักหน่อยก็ไม่ได้อุตส่าห์เลี้ยงมาตั้ง ไม่รู้กี่ปีกี่ปีกว่าจะโตพอมาขายได้ทีให้ที สองสามพันอย่างนี้
ครับ
พันหกพัน
เงอห้าพันหกพันนี่สูงสุดเนี่ย
ครับ
เออใครจะ เออเออ
อ่า
ตอนนี้ถ้าว่า เราขอราคาแค่ตัวละหมื่นน่ะ
ครับ
ยัง เขาร้องจากก่อนเลย
ลองช้าก่อนเลย
เออเขาไม่เขาไม่ได้เลยเขาเขาไม่เขาไม่กล้าสู้
เป็นมือนี่ตัวใหญ่ตัวเล็กครับพี่เป็ด
เหรอ
เป็นมือตัวใหญ่ตัวเล็กครับ
คือโอ้ตัวใหญ่แล้วครับ แต่ว่าทุกวันเนี้ยตัวใหญ่แล้วคือตัวเนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยเนี่ยตัวประมาณเนี้ยรุ่นเนี้ย
เนี่ยประมาณนี้แหละ อันนี้ประมาณแปดพัน
นู่นเดินไปอยู่
เนี่ย
เนี่ยที่เดินเนี่ยตัวประมาณแปดพันในตัวแม่
นู่นครับผมไกลๆหน่อยนะครับ
เนี่ยตัวแม่ที่เดินตรงกลางนี่นะ
ไอตัวตัวข้างหน้าลูกอ่ะเออที่เดินตรงกลางเนี่ย
ครับ
เออระหว่างสีขาวเนี่ยเดินตรงกลาง
แปดพันในนะอ่ะเก้าพันไม่ให้เลย
เก้าพัน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเท่าไหร่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ประมาณสองหมื่นสามหมื่นอ่ะ
ประมาณสามหมื่นเลย
อืม
มันพอมีกำลังใจเลี้ยงไหนจะค่าเออที่วัวมันผอมเพราะอะไรเพราะว่าเกษตรกรไม่มีเงินที่จะไปซื้อเพราะว่าเกษตรกรบ้านๆเราไม่มีเงินที่ไปซื้อหัวอาหารซื้อนู่นซื้อนี่มาเลี้ยงมันเพราะว่าไม่รู้จะลงทุนอะไรเยอะแยะเอาแค่ฟางยังจะไม่มีให้กินแล้วตอนเนี้ย
อืม อ่า
ลำบากขนาดนั้นเลยอ่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผม
เออ เพราะว่ามันเรื่องจริงไม่ได้โกหกไม่ใช่ว่าเราแต่งเรื่อง
ภัยแล้งอีกเนาะ ภัยแล้งกระทบมาก ครับผม
เพราะว่า ก็ดูสภาพวัวดูขนาดตามธรรมดามันจะกลับมืดเพราะว่ามันมีหญ้ากินแต่ตอนนี้ดูมันกะเวลา
ครับ
สี่โมงครึ่งห้าโมงมันต้องถึงบ้านแล้ว จะได้กินน้ำ
อืม
เพราะว่าได้ได้กินฟาง เพราะอย่างน้อยมันคิดว่าที่บ้านมีฟางมีหัวอาหารแต่ที่ไหนได้ ที่บ้านก็ว่างเปล่าเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> อันนี้คือ
แต่อาจจะมีได้แค่น้ำอ่ะ
อืมครับผม
คือมากสุดแล้วคือน้ำ
นี่
น้ำกับฟาง
เป็นคนที่พูดเก่งจริง
น้ำกับ งามฟางจริงๆอ่ะ
ครับผม
ถ้าว่าเกิด ถ้ามันมันอยู่มันก็คงคิดนะ ถ้ามันบอกได้นะ
ครับ
ปล่อยกูมาลำบากทำไมร้อนก็ร้อนกลางวันก็กินอะไรก็ไม่ได้
อืม อ่าไม่มีอะไรกินด้วย
เออเออไม่มีอะไรกินด้วย ก็ดูหญ้าแถวแถวนี้หน่อยนี่จากร้อยกว่าตัว ไปเกือบสองร้อยเนี่ยแต่เข้าไปก่อนแล้ว
ครับผม
เพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะกินเขาไม่รู้จะอยู่ทำไม
ลึกๆแล้วอยากจะฝากอะไรให้กับคนเลี้ยงวัวตอนนี้ครับ
โอ้ยไม่รู้จะฝากอะไรเพราะว่า
อ่า
เพราะไม่รู้มันพูดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกเนาะต้องทำใจพูดได้คำเดียวว่าทำใจอ่ะ
อืม เออ ทำใจอย่างเดียวเลย
อืมทำใจเพราะว่าราคามันได้ขนาดนี้เราก็ เราไปขอรัฐบาลเขาก็ขนาด ตลาดนัดวัวควาย
ยังเอาไปขายไม่ได้
ยัง ยังเอาไปขายไม่ได้เลย คือเขากดราคาจนแบบคือจนที่เรา
อืม
เราจนแบบนายฮ้อยเขามาเขาก็ต้องการของถูก
อืม
เพราะว่าเขาไม่ต้องการของแพง เพราะว่าเขาซื้อไปจากนี้ถูก เอ้ย ซื้อไปจากนี้แพงไป เขาก็ขายไม่ได้กำไร เพราะว่าเขาซื้อเขาต้องได้กำไร
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาซื้อไปแล้วก็ได้เท่าทุนนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้
ครับผม
เขาก็ต้องอย่างเราไปขายเราถ้าไม่จะเป็นจริง ไม่มีใครอยากขายหรอก
ครับ
บางทีก็ต้องค่าเทอมลูกมั่ง อะไรมั่ง เออจำเป็นเนาะไหนจะค่าโทกสงทกสเนี่ย ไปกู้เขานี่อะไรมา
ครับ
เราต้องขายมันบางทีด้วยด้วยความจำเป็นเนี่ยทั้งทั้งที่ไม่อยากขาย
อ่า
อยากได้ราคาแต่กลับไม่ได้
อืม
แต่ก็จำเป็น
ครับ
เพราะว่าต้องมีหนี้ติดชนักอยู่ติดกลางหลังอยู่เขาก็เลยจำเป็นต้องขาย
อืม โอ้โหนี่สุดยอดจริงครับ
ถามจริงๆอ่ะ คนเลี้ยงอ่ะ
โอเค
อยากขายก็อยากได้ราคาพอเลี้ยงก็เหนื่อยมา ไหนจะค่าหญ้าไหนเวลาเออถ้ามันมีหญ้าให้ตัดเหมือนแบบหน้านาอะไรประมาณนี้ก็มันยังพอดี
ครับ
แต่ถ้าหน้าอย่างนี้นะครับคือเราน่าจะตายครับ
จบเลย <laughs>
เราไม่น่ารอดหรอก ดูเลย
นั่นราคามูลค่า
ก็คุยตรงๆนั่นแหละครับผมอ่า
เราไม่น่าจะรอดหรอก
ครับผมโอเควันนี้
จริงๆ
ขอบคุณพี่เป็ดมากครับ
เออ
สุดยอดเลยครับผมโอ้โหสะท้อนได้ดีมากอ่ากับลูกพระนะครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ